หมาตัวหนึ่งเฝ้ารอครอบครัวนานถึงสี่ ปี ใครบางคนหายไปอย่างไร้ร่องรอย และบางสิ่งที่ไม่ควรกลับมากลับยังอยู่ เรื่องจริงหรือตำนานหลอน คุณต้องฟังจนจบแล้วตัดสินด้วยตัวเอง หมอกบางลอยเอื่อยคลุมปั๊มน้ำมันร้างที่ไม่มีใครเหลียวแล ป้ายสีลอกหลุดพื้นแตกเป็นรอยลึก ตู้เติมน้ำมันสนิมเกาะราวกับเป็นซากปรักหักพังจากอีกยุคหนึ่ง ใต้หลังคาที่โครงเหล็กเกือบจะพังทลาย มีหมาตัวหนึ่งนอนขดตัวอยู่ตรงมุม ขนของมันหยาบกระด้างตาเศร้าสร้อย มันชื่อว่า เจ้าโก้ เจ้าโก้ไม่เคยจากที่นี่ไป มันรอรออะไรบางอย่างที่ไม่มีใครเข้าใจ ทุกเช้ามันจะเดินออกมายืนหน้าปั๊ม จ้องถนนที่ว่างเปล่า มันเคยมีครอบครัว วันที่พวกเขาจอดรถแวะพัก เสียงหัวเราะยังดังในความทรงจำของมัน แล้วพวกเขาก็ขับรถออกไป ทิ้งมันไว้โดยไม่รู้ตัว มันวิ่งตาม เห่าด้วยเสียงสุดกำลัง แต่รถก็เลือนหายไปในหมอก จากวันนั้นมันก็เฝ้ารอ รอรถคันนั้นจะกลับมา ฤดูเปลี่ยนไปฝนซัดลมหนาวพัด แต่เจ้าโก้ไม่ยอมไปไหน เช้าวันหนึ่ง ลมแรงพัดเศษใบไม้ปลิววนทั่วลาน เจ้าโก้นั่งนิ่งมองถนนที่คุ้นตา เสียงเครื่องยนต์ดังแว่วมาแต่ไกล มันยืนขึ้นหูตั้ง ตาจับจ้องไปยังปลายถนน รถคันหนึ่งค่อยๆเคลื่อนเข้ามา สีขาวซีดกระจกแตกร้าว ไฟหน้าดวงหนึ่งไม่ติด เจ้าโก้หายใจแรง มันรู้สึกคุ้นเคยแต่มีบางอย่างผิดปกติ รถหยุดตรงหน้าปั๊ม ประตูฝั่งคนขับเปิดออกอย่างช้า ฮ่าฮ่า ขาเรียวยาวในกางเกงยืนก้าวลงมา ใบหน้าของหญิงสาวเผยออกมาใต้หมวก เจ้าโก้กระพริบตามองเธอไม่วางตา ใช่เธอคือ ฝ้าย ลูกสาวคนเล็กของครอบครัวนั้น แต่ใบหน้าเธอซีดขาว ดวงตาไร้แววคล้ายไม่มีชีวิต เธอก้าวเข้ามาใกล้ เงาของเธอไม่ปรากฏบนพื้น อากาศเย็นวาบจนเจ้าโก้ขนลุก ลมหายใจของมันกลายเป็นไอขาว ฝ้ายย่อตัวลงลูบหัวมันเบา ฮ่าฮ่า สัมผัสนั้นเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็งแตะผิว เจ้าโก้สั่นเล็กน้อยแต่ไม่ขยับหนี เธอกระซิบข้างหูมันว่า กลับบ้านกันเถอะ เจ้าโก้ยืนขึ้นเดินตามเธอไปช้า ฮ่าฮ่า แต่พอมันหันไปมองรถอีกครั้ง ก็พบว่ารถคันนั้นไม่มีใครอยู่ข้างใน เบาะว่างเปล่า ไม่มีรอยเท้า ไม่มีเงา ไม่มีแม้แต่เสียงลมหายใจ เจ้าโก้หันกลับมา ฝ้ายหายไป เหลือเพียงความเงียบ และความเย็นเยือกที่ยังไม่จาง มันเห่าออกมาเสียงดัง แต่เสียงสะท้อนกลับเหมือนมาจากโพรงลึก มันเห่าซ้ำอีกครั้ง แต่เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของมันเอง เสียงเห่านั้นหวีดหวิวแหลมสูง เหมือนเสียงกรีดร้องของใครบางคน ที่หลงทางอยู่ในความมืดนานแสนนาน เจ้าโก้หันรีหันขวาง ร่างกายแข็งค้างเหมือนถูกตรึงด้วยมือที่มองไม่เห็น ขนมันตั้งชันทั้งตัว ดวงตาเบิกโพลง มันถอยหลังช้าๆ จมูกสั่นไหวพยายามดมกลิ่น แต่ในอากาศไม่มีอะไร ไม่มีกลิ่นมนุษย์ ไม่มีกลิ่นชีวิต มีเพียงกลิ่นสนิม กลิ่นฝุ่นและกลิ่นเน่าของบางอย่างที่ตายไปนานแล้ว ทันใดนั้น ตู้เติมน้ำมันที่อยู่มุมหนึ่ง ส่งเสียงเอียดคล้ายมีใครผลักมันเบาๆ เจ้าโก้หันไป ตู้เปิดออกเองช้าๆ ภายในมืดสนิท แต่มีบางอย่างขยับเคลื่อนไหวอยู่ข้างใน เสียงหายใจหอบสะอื้นเบาๆดังลอดออกมา เจ้าโก้จ้องตาไม่กระพริบ ลมหายใจมันขาดห้วง จากในเงามืด มือซีดขาวข้างหนึ่งยื่นออกมา นิ้วเรียวยาวบิดเบี้ยวผิดรูป เล็บยาวแหลมเหมือนกรงเล็บสัตว์ มันคว้าคอเจ้าโก้ในพริบตา เสียงเห่าขาดห้วงกลางอากาศ ดวงตาของมันเบิกกว้างด้วยความตกใจสุดขีด แล้วทุกอย่างก็เงียบงันอีกครั้ง ตู้เติมน้ำมันปิดลงอย่างแผ่วเบา ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น มีเพียงปั๊มน้ำมันร้าง ที่ยังคงยืนหยัดกลางความเงียบ พร้อมกับเสียงเห่าแผ่วๆ ที่บางครั้งดังแว่วออกมาจากเงามืดในยามเช้า เช้าวันต่อมา ชาวบ้านคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านหน้าปั๊ม เขาหันไปมองอย่างเคยชิน แต่วันนี้เขาชะลอรถ บางอย่างดึงดูดสายตาเขา ตรงหน้าตู้เติมน้ำมัน มีรอยเล็บยาวขูดเป็นทางลึกบนพื้นปูน เหมือนบางสิ่งถูกลากเข้าไปในตู้ เขาจอดรถลงเดินเข้าไปใกล้ บรรยากาศเงียบผิดปกติ ไม่มีเสียงนกร้อง ไม่มีเสียงลมพัด แม้แต่เสียงหัวใจตัวเอง เขายังรู้สึกว่าเบาลง เมื่อมองเข้าไปในซอกมืดข้างตู้ เขาเห็นป้ายปลอกคอหมาสีแดงจางวางอยู่ ป้ายโลหะสลักชื่อ โก้ เขาหยิบมันขึ้นมา รู้สึกถึงความเย็นวาบแล่นขึ้นมาตามแขน ทันใดนั้น เสียงหายใจดังข้างหูเขา เขาหันขวับ แต่ไม่มีใครอยู่ข้างหลัง เขาก้าวถอยหลังช้าๆ มือยังคงถือปลอกคอไว้แน่น แล้วเสียงเห่าเบาๆดังขึ้นจากในตู้ เสียงนั้นเศร้าและอ้างว้าง เหมือนสิ่งมีชีวิตที่รอคอยใครบางคน มานานเกินไป เขาวางปลอกคอลงที่เดิม ถอยห่างจากตู้ ขึ้นคร่อมมอเตอร์ไซค์อย่างรวดเร็ว ก่อนเร่งเครื่องออกไป เขาเหลือบมองกระจกมองหลัง เห็นเงาร่างบางๆของหมาตัวหนึ่ง นั่งจ้องเขาอยู่จากเงามืด ดวงตาคู่นั้นยังคงรอ รอครอบครัวที่ไม่มีวันกลับมา และรอเสียงที่สัญญาว่า เราจะไม่ทิ้งกัน คืนนั้น ลมหนาวพัดแรงกว่าทุกคืน ต้นหญ้ารอบปั๊มเอนไหวราวกับมีใครเดินผ่าน เสียงครางเบาๆลอดออกมาจากใต้หลังคาที่พัง บนถนนสายเดิม รถคันหนึ่งแล่นผ่านช้าๆ ไฟหน้าส่องไปยังปั๊มร้าง คนขับเป็นชายวัยกลางคน ใบหน้าเคร่งเครียดดวงตาหนักอึ้งด้วยความรู้สึกผิด ข้างๆเขาภรรยาเขานั่งเงียบ ระหว่างพวกเขามีกรอบรูปเล็กๆของหมาตัวหนึ่งวางอยู่บนตัก มันคือ โก้ หมาของครอบครัวที่เคยหายไปเมื่อหลายปีก่อน ในวันนั้นพวกเขาหยุดรถเข้าปั๊ม แต่ตอนออกรถ ไม่มีใครรู้ว่าเจ้าโก้ไม่ได้ขึ้นมาด้วย เขาจอดรถหน้าปั๊ม ใจเต้นแรงอย่างไร้เหตุผล ฝนเริ่มตกเม็ดแรก ราวกับฟ้ากำลังเตือนบางอย่าง เขาก้าวลงจากรถ แสงไฟจากเสาเก่ากระพริบวูบวาบ เขาก้าวไปที่ตู้เติมน้ำมัน พื้นหน้าตู้เต็มไปด้วยรอยเล็บ และหยดน้ำเล็กๆที่ไม่รู้ว่าเป็นน้ำฝน หรือเลือด เขาเรียกชื่อโก้ เสียงของเขาสะท้อนกลับมาจากเงามืด ไม่มีคำตอบ แต่แล้ว จากอีกฟากของปั๊ม เสียงเห่าแผ่วเบาก็ดังขึ้น เสียงนั้น เป็นเสียงที่เขาไม่มีวันลืม เขาหันไปมองช้าๆ ร่างหมาตัวหนึ่งยืนอยู่ในเงาสลัว ดวงตาสะท้อนแสงเป็นสีทองเรือง มันไม่ขยับ เพียงแค่มองเขานิ่ง สายตาเต็มไปด้วยคำถาม และความเจ็บปวดที่ไร้เสียงอธิบาย เขาก้าวเข้าไปใกล้ ฝนเริ่มตกหนัก แต่เจ้าโก้ยังคงยืนอยู่ตรงนั้น เขาเอื้อมมือออกไป โก้ พ่อขอโทษ แต่มือเขา ผ่านร่างของมันไป เหมือนคว้าเพียงเงา เจ้าโก้มองเขาอีกครั้ง แล้วหมุนตัว เดินช้าๆเข้าสู่ความมืดของปั๊ม โดยไม่มีเสียงฝีเท้า ไม่มีร่องรอย ไม่มีลมหายใจ เขาทรุดลงกับพื้น น้ำตาผสมกับสายฝนที่หลั่งไม่หยุด ในขณะเดียวกัน เสียงเห่าเงียบๆดังขึ้นอีกครั้ง จากที่ไกลแสนไกล เหมือนเสียงนั้น จะยังคงรอคำขอโทษ ที่มาช้าเกินไป คืนนั้นยังไม่จบลงง่ายๆ ท้องฟ้าร้องครืน ฟ้าแลบสาดแสงวาบไปทั่วแนวป่าเบื้องหลังปั๊ม ชายคนนั้นยังนั่งนิ่ง ตาของเขาจ้องไปยังที่ซึ่งเจ้าโก้เดินหายไป หัวใจปวดหนึบรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งฉีกกลางอก เสียงฝนกระทบหลังคาเก่าๆดังเหมือนเสียงฝีเท้าหลายคู่ คล้ายมีบางอย่างกำลังเดินวนรอบตัวเขา แต่เมื่อเขาหันไปมอง กลับพบเพียงความว่างเปล่า เขาตัดสินใจเดินตามเข้าไปในปั๊ม ไฟฉายในมือส่องไปข้างหน้า แต่ลำแสงกลับไม่สามารถทะลุผ่านเงาดำลึกได้ ทุกก้าวที่เดิน รู้สึกเหมือนย่ำอยู่บนบางสิ่งนุ่มนิ่มและเย็นเยือก กลิ่นอับและกลิ่นคาวลอยคละคลุ้งในอากาศ คล้ายเนื้อเน่าที่ถูกทิ้งไว้นานนับเดือน เขาหยุดอยู่หน้าห้องน้ำเก่า ประตูไม้ผุเปิดแง้มเหมือนมีคนรอให้เข้าไป เขายกไฟฉายส่องเข้าไปข้างใน แสงตกกระทบกระจกแตกร้าว ในเงาสะท้อน เขาเห็นตัวเอง แต่ข้างหลังเขา มีเงาของหมาตัวหนึ่งยืนอยู่ เขาหันขวับไป ไม่มีอะไร ห้องน้ำว่างเปล่า แต่เสียงหายใจเบาๆดังขึ้นจากมุมห้อง ช้าๆหนักๆเหมือนของสัตว์บาดเจ็บ เขาย่องเข้าไปใกล้ เรียกชื่อโก้เบาๆด้วยเสียงสั่นเครือ จากเงาด้านหลังโถส้วม ตาสีทองคู่หนึ่งลืมขึ้นช้าๆ ส่องประกายออกมาท่ามกลางความมืด เจ้าโก้ หรือบางสิ่งที่เคยเป็นเจ้าโก้ ก้าวออกมาจากเงามืด ขนของมันเปียกโชก บางจุดขาดเป็นปื้นเผยให้เห็นกล้ามเนื้อเน่าเปื่อยใต้ผิว มันเห่าหนึ่งครั้ง เสียงต่ำลึก แล้วเดินเข้ามาใกล้ เขาถอยหลังชนผนัง ใจเต้นรัวเหมือนจะระเบิด เจ้าโก้หยุดอยู่ตรงหน้า ยื่นหน้าเข้ามาใกล้ ดวงตาของมันไม่มีความเจ็บปวดอีกต่อไป มีเพียงความว่างเปล่า เย็นชา และหิวกระหาย เสียงสุดท้ายที่เขาได้ยิน คือเสียงเห่าก้องกังวาน ดังจนฟ้าสะเทือน จากนั้น ปั๊มน้ำมันก็เงียบลงอีกครั้ง เหลือเพียงสายฝนที่ยังคงตก และเงาร่างหมาตัวหนึ่ง นั่งเฝ้าดูถนนเหมือนเดิม รอใครอีกคน ที่จะลืมกลับมารับมันอีกครั้ง รุ่งเช้า หมอกหนาทึบปกคลุมปั๊มร้างอีกครั้ง เสียงนกร้องหายไปจากท้องฟ้า บรรยากาศชื้นเย็นเฉียบราวกับโลกหยุดหายใจ หญิงชราผ่านมาทางนั้น เธอเป็นคนเก็บของเก่าที่เดินเส้นทางเดิมทุกวัน เธอหยุดมองปั๊มด้วยความรู้สึกบางอย่างในอก เหมือนมีบางสิ่งเปลี่ยนไป เธอสังเกตเห็นรถจอดทิ้งอยู่หน้าปั๊ม ประตูเปิดอ้า เบาะคนขับเปียกฝน ไม่มีใครอยู่ในรถ เธอเดินเข้าไปช้าๆ รองเท้าแตะเหยียบบนแอ่งน้ำจนเกิดเสียงดังเบา แต่เสียงสะท้อนกลับมา เหมือนมีฝีเท้าหลายคู่เดินตาม เมื่อเข้าใกล้ตู้เติมน้ำมัน เธอเห็นรอยเท้ามนุษย์จางๆ ข้างๆกับรอยอุ้งเท้าหมา เดินเคียงคู่กัน ก่อนจะหายลับเข้าไปในความมืดด้านใน หญิงชราเอามือลูบแขนตัวเอง ขนลุกวาบ ไม่ใช่เพราะอากาศ แต่เพราะสัมผัสบางอย่าง เย็นเยียบ คล้ายลมหายใจของสิ่งที่ไม่มีตัวตน เธอเงยหน้ามองขึ้น ใต้โครงหลังคา มีเงาดำรูปร่างคล้ายหมา นั่งนิ่งเงียบมองลงมา ดวงตามันเรืองแสงจางๆ ไม่กระพริบ ไม่เคลื่อนไหว เหมือนรูปปั้นที่มีชีวิต เธอถอยหลัง ไม่พูดอะไรสักคำ แต่ในใจรู้ดี ว่าปั๊มนี้ ไม่ใช่ที่สำหรับมนุษย์อีกต่อไป มันเป็นสถานที่ของการรอคอย การลืม และบางสิ่งที่ยังคงวงเวียนอยู่ไม่ไปไหน เสียงเห่าเบาๆดังขึ้นอีกครั้ง จากเงามืด เศร้า เงียบงัน และต้อนรับผู้มาเยือนคนใหม่ เสมอ หญิงชราก้าวถอยหลัง หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในหู เธอไม่กล้าหันหลังกลับ กลัวว่าเงานั้นจะเคลื่อนไหว สายลมวูบหนึ่งพัดผ่าน เสียงกระดิ่งปลอกคอดังแผ่วเบา แม้ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เธอค่อยๆถอยออกจากเขตปั๊ม ทุกย่างก้าวหนักหน่วง ราวกับถูกจ้องมองจากดวงตาหลายคู่ เมื่อพ้นรั้วปั๊ม เธอหยุด หันกลับไปมองอีกครั้ง ตรงหน้าตู้เติมน้ำมัน มีบางอย่างปรากฏขึ้นมาใหม่ กล่องเหล็กเก่าๆวางอยู่ มีป้ายไม้เขียนด้วยลายมือสั่นๆ ว่ากลับมาแล้ว เธอไม่เข้าใจ ไม่รู้ใครวางมันไว้ หรือใครเป็นคนเขียน แต่ในใจของเธอ มีบางอย่างบอกว่า อย่าถาม อย่าเข้าไปอีก เธอหันหลังเดินจากไป ทิ้งปั๊มน้ำมันร้างไว้เบื้องหลัง แต่เสียงฝีเท้าอีกคู่ ยังคงตามเธอมาในความเงียบ ราวกับมีบางสิ่งเดินขนาบข้างเธอ ไร้น้ำหนัก ไร้ตัวตน แต่สัมผัสได้ และเมื่อเธอกลับถึงบ้าน บนหน้าประตู มีกล่องเล็กๆวางอยู่ บนฝามีรอยอุ้งเท้าเปียกน้ำฝน และภายในกล่อง คือกรอบรูปเก่า รูปของครอบครัวหนึ่ง กับหมาตัวหนึ่งที่ชื่อ โก้ ไม่มีใครเคยเห็นหญิงชราคนนั้นอีกเลย เธอหายตัวไปในคืนฝนตกถัดมา ในปั๊มร้างที่เงียบงัน เสียงเห่าก็เงียบลงไปด้วย แต่บางคืน หากคุณผ่านทางนั้น คุณอาจเห็นเงาร่างหมาตัวหนึ่ง ยืนมองถนนอย่างเงียบงัน และถ้าคุณหยุดรถ เปิดประตู ทิ้งของบางอย่างไว้ ระวังให้ดี เพราะสิ่งที่คุณลืมไว้ในวันหนึ่ง อาจกลับมาตามหา แม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตาม บางคนบอกว่า เงาของมันปรากฏขึ้นในกระจกมองหลัง นั่งเงียบอยู่เบาะหลังรถ ไม่มีเสียง ไม่มีลมหายใจ แต่ตาจ้องเขม็ง บางคนได้ยินเสียงหายใจตอนจอดรถติดไฟแดง เหมือนมีสัตว์นอนอยู่ใต้เบาะ แต่พอหันไปดู กลับไม่มีอะไร บางครั้ง ปลอกคอสีแดงจะโผล่มาอยู่หน้าประตูบ้าน เปียกน้ำฝน แต่ไม่มีใครกล้าแตะต้องมัน ข่าวลือแพร่กระจาย ไม่มีใครกล้าผ่านหน้าปั๊มในเวลากลางคืน แม้แต่เวลากลางวัน บางคนยังรู้สึกเหมือนถูกเฝ้ามองจากในเงามืด ปั๊มน้ำมันกลายเป็นพื้นที่หวงห้าม เด็กๆในละแวกนั้นถูกเตือน ว่าอย่าเข้าใกล้ เพราะเจ้าโก้ ยังคงรออยู่ ไม่ใช่แค่รอครอบครัว แต่รอทุกคน ที่เคยลืม ที่เคยทอดทิ้ง ที่เคยสัญญาแล้วไม่กลับมา และหากคุณเผลอมองสบตากับมัน แม้เพียงเสี้ยววินาที คุณจะไม่มีวันลืมแววตาคู่นั้น ตาแห่งการรอคอย ตาแห่งความเจ็บปวด และตา ที่ไม่มีวันหลับอีกเลย คืนหนึ่ง หลังฝนตกหนัก สายหมอกปกคลุมถนนอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ ไม่มีเงาร่างหมา ไม่มีเสียงเห่า ไม่มีดวงตาเรืองแสงในเงามืด หน้าปั๊มน้ำมัน มีเทียนเล่มหนึ่งถูกจุดไว้ แสงเล็กๆล้อมด้วยกรอบรูป ปลอกคอสีแดงวางอยู่เคียงข้าง พร้อมกระดาษใบหนึ่ง เขียนด้วยลายมือสั่นไหว ขอโทษ ขอบคุณ และหลับให้สบายนะโก้ หลังจากคืนนั้น ไม่มีใครได้ยินเสียงอีก ไม่มีรอยอุ้งเท้าใหม่ ไม่มีเงาดำผ่านหน้ากระจก ปั๊มยังร้าง ยังเก่า แต่ความเงียบที่ห่อหุ้มมัน ไม่ใช่ความอึมครึมหรือเยือกเย็นอีกต่อไป มันกลายเป็นความสงบ เหมือนบางสิ่ง บางวิญญาณ ได้รับการปลดปล่อย เจ้าโก้ อาจไม่เฝ้ารออีกแล้ว อาจได้เจอครอบครัว ในที่ที่แสงสว่างไม่เคยดับลง และสำหรับทุกคนที่เคยผ่าน ทุกคนที่เคยลืม บางที สิ่งที่เจ้าโก้ทิ้งไว้ ไม่ใช่ความกลัว แต่คือบทเรียนของการรอคอย ความรัก และคำสัญญา ที่ไม่ควรถูกลืม